สวัสดีค่ะแพทริกกำลังทานอาหารอยู่ครับ
อาหารอะไรครับ อาหารอะไรวันนี้มารีวิวอาหารอะไรครับ
อ่า
อาหารอะไรนะ
เอามาอยู่
อาหารญี่ปุ่นครับ
อาหารญี่ปุ่นครับ
แล้ววันนี้น้องดื่มน้ำอะไร
น้ำโค้ก
วิแสบท้องหรือเปล่า
ให้แฉะเพราะว่ากินข้าว
โอเค วันนี้น้องเป็นเด็กน่ารักไหมครับ น่ารักเหรอครับ แล้ววันนี้น้องจะทานข้าวเยอะไหมครับ โอเค อ่า พี่พีคครับ วันนี้พี่พีคทำอะไรครับ เต็มปากเลยทำอะไรครับ
คือน้ำแข็ง
น้ำแข็ง แล้ววันนี้พี่พีคจะรีวิวอาหารอะไรครับ อาหารอะไรครับ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น โอเค สวัสดีครับสิ <laughs> พาลูกไปเที่ยวไหน พาลูกไปเที่ยวไหน
อันนี้
พาทิกทานอะไรครับ
ทานโดนัทกุ้ง
ใช่เปล่าหรือกุ้งเทมปุระ
กุ้งเทมปุระ
อร่อยไหมครับ
ไอใหญ่
แล้วในถ้วยมีอะไรอะครับลูก
บาลากี้
สปาเกตตี้ อร่อยสุดๆไปเลยไหมอะพี่พีคทานอะไรครับ
กุ้งเทมปุระ
จะหมดแล้วเหรอ อร่อยไหมอะครับลูก
อร่อย